ครับแม่เมื่อเช้านี้เรียกว่า ถนนทุกสายนะครับหรือว่าความสนใจของผู้คนก็
อืม
เฝ้ารอติดตามนะครับเนื่องจากว่า เอ่อเมื่อค่ำวานเนาะเมื่อค่ำวานเนี้ยนะครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลก็คือคุณพิธานะฮะพร้อมด้วย เอ่อเรียกว่าพรรคร่วมนะครับผู้ที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เขามาทานอาหารเย็นนะครับเป็นการพูดคุยกันเบื้องต้น
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะมีการแถลงข่าวกัน สิบโมงเช้าวันนี้ โอ้นักข่าวไปกันตึ้มเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าว่าที่นายกพิธานะฮะ แม่ไม่ทราบว่ายังไงครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพเมื่อเช้านะฮะ
ซ้อนท้ายมาใช่ไหม? อ้าว
ทีมข่าวก็ เห็นชัดเจนว่าแกขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ มอเตอร์ไซค์วิน อ๋อ
แล้วผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามเลย
ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ไม่ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะ วันนี้พูดคุยครับ พูดคุย ก็กลัวมาสายครับ รถติดมากสุขุมวิทครับ ใช่ใช่
นี่
แล้ววันนี้จะมีปัญหาอะไรครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวรอดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวรอดู
เรียกว่าใส่สูทผูกไทมาอย่างดีนะครับแต่ว่าเหมือนผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่สุดแล้วรถติด
อืม
คือถ้านั่งรถมาเนี่ยก็คงจะไม่ทันก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์วินปรากฏว่าคนสังเกตอะไรรู้ไหม
อะไรคะ?
คนก็ไปสังเกตเบอร์มอเตอร์ไซค์วินสิคนนี้
อ้าว
เออแล้วก็ทะเบียนมอเตอร์ไซค์วินนะครับ
อ๋อเพราะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพรรคเขาอะเพิ่งออกไปเต็ม
เอ
ๆใช่ไหม?
อออกไปแล้วไงออกไปแล้ว
อืม
เออเก้าเก้าก็กกก็ก้าวไกลใช่ไหมเขาก็ไปดูหลังมอเตอร์ไซค์วินว่าเบอร์อะไร
<chuckles> อา
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์อะไรนะ
ค่ะ แล้วบอกมาไหม?
อืมก็สังเกตเองนะครับนะพี่มอเตอร์ไซค์วินเห็นไหมน่ะ
โอ้ ทำไมไม่เขียนมาล่ะจ๊ะ
เออเขาสังเกตเองนะครับโอ้ยเป็นตุเป็นตะไป
อืม เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ไป บริเวณที่จัดเตรียมเอาไว้สำหรับการแถลงข่าวร่วมกันปรากฏว่าวันนี้ก็มี พันธมิตรนะครับที่มาร่วม ตั้งรัฐบาลเนี่ยเพิ่มมาอีกสองพรรคนะคุณรัชนี
อ้าว ก็รวมเป็น
จากเดิมเนี่ยหกใช่ไหม
อืม
ก็เพิ่มเป็นเก้าครับ
ฮะ
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับก็ก้าวไกลนี่พรรคอันดับหนึ่ง
อืม อืม
ตามด้วยพรรคเพื่อไทยอันดับสอง พรรคประชาชาตินะฮะของคุณวันมูหมัดนอวทานะพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์พรรคเสรีรวมไทยของป๋าเสรีพิสุทธิ์นะครับ พรรคเพื่อไทยรวมพลังนะครับที่เป็นพรรคใหม่ที่มาเมื่อเช้านี้เลยแล้วก็พรรคเป็นธรรม
ก็คือแปดพรรค
นะครับอ๋อแล้วมีอีกพรรคหนึ่ง พรรคพลังสังคมใหม่แปดพรรคนะฮะ
อืม
พลังสังคมใหม่เนี่ยแม่ มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นจะเป็นรัฐมนตรี เมืองไทยหรือเกาหลีกันแน่ฮึ
ทำไมอะคะ?
เดี๋ยวคุณสังเกตดูผู้นำของพรรคพลังสังคมใหม่นะฮะ
พลังสังคมใหม่
เขาได้สสที่จังหวัดอุบลราชธานี
เป็นเป็นสสเขตหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์
สสเขต
อืม
แต่วัยรุ่นเหมือนกันเลย
เหรอ?
อ่า เป็นหนุ่มหล่อเหมือนกัน สาวๆก็จับตามองกันพรึบพรับนะครับ
เออ อืม
นี่บรรยากาศของการแถลงข่าวนะฮะซึ่งคุณพิธาเองก็บอกนะครับว่าได้คุยกันเบื้องต้นนะแล้วก็ทุกๆพรรคที่มาร่วมวันนี้ก็คือมีความตั้งใจ
ค่ะ
เป็นความปกติของระบบประชาธิปไตยที่เพียงพอ
ที่จะ นำเสนอจัดตั้งรัฐบาล
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมานั่งคิด
นะครับโดยมีนายกรัฐมนตรีชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับนี่เป็นข้อที่หนึ่งที่ตกลงกันนะมีสามข้อ
หรือแม้กระทั่งบอกว่าจะต้องให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในการที่จะต้องตามหา
ข้อที่สองทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลคือจะต้องมีการ เอ็ม โอ ยู กันไว้
อืม
เหมือนต่างประเทศอะคุณรัชนี
อะฮะ
คำว่า เอ็ม โอ ยู คือเซ็นข้อตกลงกันไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับว่าเราจะมีการสนับสนุนตึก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 
อืม
เพราะว่าถึงเวลาประชุมจริงๆนะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วปรากฏว่ามีคนเสนอแข่งสมมตินะใช่ไหม
อืม แล้วมีการหักหลังกัน
อย่าเรียกหักหลังที่
เรียกอะไรดีอะ
อ้าวก็มันไม่มีคำผูกมัดไง
อ๋อ เออ ๆ ๆ
มันไม่ใช่หักหลังคุณรัชนี
อ้าว ก็วาจาก็พูดกันแล้วไง
เออแต่การไม่มีคำ เอ็ม โอ ยู เอาไว้มันก็
อ๋อ
มันก็แบบหวาดเสียว
เออ ๆ ๆ เข้าใจ
เออมันหวาดเสียว
ซึ่งมันเคยเกิดใช่ไหม?
เออผมก็เดาแต่อันนี้คุณพิธาไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้พูดนะ
อันนี้ผมหมายถึงว่าผมผมพูดในแง่ของการทำ
อา นี่ไงคนนี้เปล่า?
เอ็ม โอ ยู เนี่ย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 
อา
เอ่อพรรคพรรคพลังสังคมใหม่
อืม
นะครับเออนะฮะแล้วก็ข้อที่สามก็คือเอ่ออันนี้ข้อนี้สำคัญนะฮะ
ก็รวมเป็น อา
เพราะว่าหลายคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจะไหวเหรอร้อยเอ่อสามร้อย
สิบสาม
สามร้อยสิบสามแล้วนะพอมาแปดพรรคแล้ว
ค่ะ
สามร้อยสิบสามเนี่ยยังไงมันก็ไม่ถึงครึ่งของรัฐสภาเพราะรัฐสภาเนี่ยเขารวมวุฒิสภามาใช่ไหมสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยกับสองร้อยห้าสิบรวมกันเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็ต้อง
เจ็ดร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็น
สามร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นไป
สามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไปใช่ไหมครับตอนนี้สามร้อย สามร้อยสิบสามถูกไหม
ก็ขาดอีกเยอะอยู่นะ
ก็ก็ขาดเยอะ
หกสิบสาม
ยังไงล่ะครับขาดเยอะทำยังไง ข้อที่สามนี่แหละครับเขาจะมีการตั้งคณะทำงาน สอง สอง สองชุด ก็หนึ่งคณะทำงานที่จะเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลชุดเก่า รับมอบงานจากรัฐบาลชุดเก่าสู่รัฐบาลชุดใหม่อันนี้ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็คือคณะทำงานเจรจา อ่า
เจรจา ไปเจรจากับใครอะ?
อันนี้สำคัญเอ้าก็จะเจรจากับใครครับคนที่มีอำนาจลงคะแนนเสียงในการโหวตนายกก็มีอยู่สอง สองกลุ่ม
ก็คือ
กลุ่มแรกก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เรียกว่าสส
ห้าร้อย คน
อ่ากลุ่มที่สองก็คือสว
สองร้อยห้าสิบคน
ตอนนี้สองสสห้าร้อยคนเนี่ยมันก็มีกลุ่มที่มาตั้งร่วมกันเนี่ยสามร้อยสิบเท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยสิบสาม แล้ว
สามร้อยสิบสามคน
ค่ะ
มันก็ยังไม่พอถูกไหมครับเออถ้าไม่มีคำว่ากึ่งหนึ่งนะถ้าไม่มีคำว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภา
อืม อือฮึ
ตอนนี้มันมีกึ่งหนึ่งของรัฐสภามันก็ไม่พอใช่ไหมครับพอไม่พอก็ต้อง
อืม
ไปเจรจา จะยังไงก็แล้วแต่เหมือนท่านรองวิษณุให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่าก็เอาอะไรฮะเอา ไมตรีไปแลก
อื
ใช้คำนั้นนะท่านรองวิษณุเครืองามบอกก็ต้องเอาไมตรีไปแลก
เอาไมตรีไปแลก อ่า อย่าไปด่ากัน
อาจจะไปแลกจากสสที่ไม่ได้ถูกเชิญมาร่วมรัฐบาลซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะเขาจะยกให้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมกับสวเนี่ยสว
อืม
นะครับสวเนี่ยก็ก็น่าสนใจว่าจะหลายท่านแถลงออกมาแล้วนี่
อืม
ใช่ไหมครับว่าว่าพร้อมสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ในหลักการที่ว่าถ้าสามารถรวมเสียงสสได้เกินสองร้อยห้าสิบใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เอาเดี๋ยวเรื่องนี้ดีกว่าฟัง หัวหน้าพรรคก้าวไกลฟังก่อนนะครับในบรรยากาศเมื่อเช้านี้เดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันนะฮะ
ครับเชิญเลยครับขอคุณประวิตรก่อนครับ เรื่องเกี่ยวกับมาตราครับ ข้อที่หนึ่งทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน ข้อที่สอง ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม หรือที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู Memorandum of Understanding ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกัน และวาระร่วมของทุกพรรคและจะแถลงต่อสาธารณชน ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ที่หนึ่งก็คือไม่กังวลแต่ก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกันนะครับเราก็เข้าใจดีนะครับว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยมีมิติไหนบ้างเราก็ต้องพร้อมที่จะรับให้ได้ทุกมิตินะครับแล้วก็การเตรียมตัวของเราเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนเราก็ต้องแยกว่าในเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะเราก็ต้อง ยอมรับการตรวจสอบนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเราก็ต้องพร้อมที่จะเตรียมรับกับผลกระทบที่ได้เกิดขึ้นเหล่านั้นนะครับสำหรับทางเรื่องของผลโหวตของของวุฒิสภาก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ บางท่านที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนตัวผมนะครับเป็นเรื่องของระบบทั้งระบบว่าในการตัดสินใจของท่านไม่ใช่เป็นเรื่องว่าเรื่องเหตุผลส่วนตัวว่าเป็นผมหรือไม่เป็นผมแต่ว่าเป็นเรื่องของระบบประชาธิปไตยของเราทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีอานัดหมายที่ดีพอสมควรนะครับที่จะเริ่มเห็นประเทศไทยเนี่ยหลังจาก แปดเก้า ปีที่ผ่านมาสามารถที่จะเริ่มเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยสูงสุดนะครับอาจารย์
เอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นคือซุ้มเสียงของคุณพิธานะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลส่วนท่านอื่นๆก็ได้มีการพูดกันหมดนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนเมื่อเช้านี้ก็ ทุกพรรคที่มานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือยืนยันนะครับที่จะสนับสนุนหรือว่าโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านนะครับซึ่งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็ยืนยันบอกว่าครั้งที่ร้อยครั้งที่พัน ว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
จะไม่มีสมการที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยออกมา
จับขั้วกับขั้วอื่น
จับขั้วกับนู่นนี่นั่นไม่มียืนยันมาหลายครั้งแล้ว
คือ มันก็มีข่าวมีกระแสมีตัวเขาเรียกโมเดล
ก็ไม่รู้ข่าวมาจากไหนแต่คุณหมอก็บอกว่ายืนยันครั้งที่ร้อยครั้งที่พันยังไงก็คุณพิธา
อืม <chuckles> เออ
อยู่ในกลุ่มนี้
อ่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าพูดก็พูดไปแต่ว่าจริงๆแล้วในวันที่มีการ ประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยหลายคนก็วิเคราะห์ไปแล้ว
มันจะมีขั้วอื่นได้อีกไหม
อ่ะ ร้อยสามสิบเอ่อร้อยสิบสามเอ้ย
อ่า สามหนึ่งสามค่ะ
สามร้อยสิบสาม นะครับ ฝั่งนี้นะฝั่งคุณพิธา
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามร้อยสิบสามก็ยังไม่ครบ ตอนนี้มันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่รวมๆแล้วฝั่งรัฐบาลชุดเก่าอ่ะ
อ่ะ
ร้อยแปดสิบเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
เขานับรวมหมดแล้วร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
ก็เสียงส่วนน้อยเลย สมมติว่าในร้อยแปดสิบเจ็ดเสนอใครสักคนหนึ่งมาเป็นมาเป็นคู่แข่งในวันนั้น
อืม
มันก็น่าสนใจใช่ไหม
แล้วถ้า ร้อยแปดสิบเจ็ด ยกให้แล้วก็บวกกับสวอีก
อ่า
สองร้อยห้าสิบ
ก็ไม่รู้นะครับ
อ้าวมันอุ้ย
สมมติว่าไม่มาทั้งห้า สองร้อยห้าสิบแต่มาแค่สองร้อย
อ่า
มาแค่สองร้อย ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่
ก็ก็ ก็ ก็เกินกึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
เกิน
<chuckles>
ก็เป็นสองร้อยแปดสิบกว่าๆไปแล้ว
สามร้อยกว่าละ
สมมตินะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
มันก็น่าสนใจอีก
นะ
แต่ว่าหลังจากนั้นอ้าวถ้ามาอย่างนั้นทำงานได้หรือเปล่า ก็มีประเด็นต่อไปอีกนะครับ
อืม ใช่
ก็เลยยังมองไม่ออกนะฮะตอนนี้ก็เจรจากันไปอะไรกันไปฝั่งนี้ก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีอุปสรรคคุณพิธาก็พูดยืนยันนะว่าไม่น่าไม่มีอุปสรรคไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองตั้งได้แน่นอน
อืม ค่ะ
ต่อจากนี้ก็จะไปเจรจากันเจรจากันเสร็จสรรพเรียบร้อยมีการพูดคุยเรื่องนโยบายแต่ละพรรคอีกอันหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวถามกันมากก็คือว่ากระทรวงไหนใคร
อืม
คุยกันหรือยังว่าใครจะดูแลอะไรยังไง
เออเออเออ โอ้ถามเร็วไปไหม
คุณอ่าก็อาจจะเร็วไปแต่คุณพิธาบอกนะ
<chuckles> กกตยังไม่ได้รับรอง
บอกว่าการจัดระบบคอรอมอครั้งนี้เนี่ยจะเอาโจทย์ปัญหาของประเทศเป็นตัวตั้ง
อ
ไม่ใช่มาแบ่งว่าพรรคนี้นี่นี่นี่แต่เอาจะเรื่องอะไรตอนนี้มันเรื่อง
ืม อ่า
อ่า สมมติภัยแล้งนะครับเรื่องของโรคอุบัติใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นก็จะแบ่งยังไงก็เอาตัวตั้งเสร็จแล้วก็บูรณาการ
อืม ค่ะ อ่า
นะครับในแต่ละเอ่อเขาเรียกอะไรแต่ละกระทรวง
ค่ะ
นะครับ